โทนี่และแก้ว หลายคนอาจจะมีความใฝ่ฝัน มีบ้านหลังแพงๆ มีรถคันหรูๆ แต่สำหรับดาราบางคนอาจไม่คิดอย่างนั้นเสมอไป และดาราบางคนเขาอาจจะคิดแค่อยากใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ และดาราบางคนเขาอาจแค่คิดอยากใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ โดยไม่ต้องซื้อวิวที่ราคาแพงๆ อยากกินผักก็ปลูกผัก อยากกินผลไม้ก็ปลูกเองไว้สักต้น เดี๋ยวสักวันหนึ่ง มันก็คงจะผลิดอกออกผลให้เราได้กินผลของมัน โทนี่และแก้วใช้ชีวิตแบบนี้ เขาเลือกที่จะมีชีวิตอยู่กับธรรมชาติโดยไม่ต้องจำเป็นต้องกินของหรูๆเสมอไป แก้วเป็นศิลปินตั้งแต่อายุยังน้อย แถมยังเคยแสดงละครมาก่อน ใครจะเชื่อล่ะว่านางเอกคนนี้ เขาจะกินง่ายอยู่ง่ายขนาดนี้ บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าร้านอาหารแพงๆ เพื่อที่จะให้สิ้นเปลืองเปล่าๆ และนี่คือวิถีชีวิต ซึ่งเป็นอะไรที่น่ายกย่องจริงๆ กับการใช้ชีวิตของเขา โทนี่และแก้ว ใครที่ชื่นชอบโทนี่กับแก้ว ก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของเขากันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ ให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ